วันนี้ก็นำไก่หงอนแจ้ๆสวยๆมาให้ชม ตัวนี้เป็นลูกเจ้าแจ้เนาะอายุหกเดือน แต่ว่าตัวนี้กระดูกโครงสร้างค่อนข้างดีครับผมโต จับกระดูกใหญ่ อายุหกเดือนตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองกิโลหก ได้ โตมาก ลูกเจ้าแจ้เข้ากับลูกสาวแม่เบี้ยวจะจ่ายลูกสี่ห้าคอกจะมีตัวผู้ จะมีตัวผู้คอกละตัวหรือเหลือตัวผู้แค่คอกละตัว จ่ายมาบางทีจ่ายมาตัวผู้สองตัวสามตัวเนี่ยตายหมดตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงดียังไงก็ตายแล้วก็จะเหลือตัวเดียว จะได้ตัวผู้แค่คอกละตัวเท่านั้นเอง ตอนนี้เป็นรุ่นที่สาม รุ่นที่หนึ่งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู รุ่นที่สองแบ่งไปแล้วแล้วก็ตัวนี้ เป็นรุ่นที่สามตัวนี้กระดูกโครงสร้างค่อนข้างดีครับผมเนี่ยตัวนี้ ดูความสวยความงามของเขาเนาะกระดูกโครงสร้างครับผม บึกเลย จับนี่อย่างแน่นอย่างแข็งเลยครับผม หกเดือนเองนี่ ดูหน้าตาครับผม รูปร่างหน้าตาเขา ต่อตุมๆ ตัวเมียชุดเขาก็ไปแล้วครับผม เหลือตัวเดียวดอดๆตัวผู้ รุ่นน้องเขาก็รุ่นน้องเขาชุดนึงก็ไปแล้วครับผมไปทั้งคอกเลยรุ่นน้องเขา เนื้อแดงเนื้อแดงก่ำเลยผมคอแดงผิวแข้งขาผิวตัวแดง ตัวนี้กระดูกโครงสร้างค่อนข้างดีก็เนี่ย หกเดือนครับผม ขนหางขนคอยังเป็นหลอดเลยแต่ว่าสวยอยู่ สวยครับผมแจ้ หงอนแจ้กระดูกโครงสร้างดี สวยๆเลย ยืนสง่าสง่าเลย ตัวนี้ผมใส่ล็อกช้ำไว้อ่าได้เกือบเดือนแล้ว ยังตื่นตื่นมืออยู่เพิ่งจับ เพิ่งจับ จับครั้งแรกเลยนี่ ตื่นมือกลัวมือ แต่ก็สง่าดีครับผมดู ยืนสง่าดี ก็ดูความสวยความงามของไก่เนาะดูกันเล่นๆเพลินๆก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ